ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
รสชาติของการรอคอยช่างขมขื่นชิงสุยรู้สึกไม่อยากทำอะไรในดินแดนหยกยุพราชอมตะเลยมันเลวร้ายยิ่งกว่าการฝึกตนตอนนี้มันน่าเบื่อมากใช่เมล็ดพันธุ์นั้นชิงสุยคิดถึงเมล็ดพันธุ์ที่เขาได้รับมาก่อนหน้านี้ เขาตัดสินใจที่จะปลูกมันขึ้นมาและดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นชิงสุยความคาดหวังในสิ่งที่ไม่รู้จักเหล่านี้เขากังวลว่ามันจะใช้เวลานานแต่เนื่องจากมันอยู่ในดินแดนหยกยุพราชอมตะชิงสุยจึงไม่ได้กังวลมากนัก ชิงสุยปลูกเมล็ดพันธุ์ไว้ในพื้นที่ว่างที่ไม่ไกลจากดอกไม้แห่งชีวิตและตัดสินใจที่จะลืมเรื่องนี้หากมันจะงอกขึ้นมามันก็ขึ้นอยู่กับความประสงค์ของสวรรค์ถ้าดินแดนหยกยุพราชอมตะไม่สามารถทำให้มันเติบโตได้ ชิงสุยก็คงจะไม่มีความหวังใดๆสำหรับมันแล้วเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหนึ่งเดือนในดินแดนหยกยุพราชอมตะผ่านไปช่วงเวลาที่อ่อนแอได้ผ่านไปแล้วสิ่งที่ทำให้ชิงสุยมีความสุขก็คือความแข็งแกร่งของเขาได้เพิ่มขึ้น เคล็ดเสริมกายาบรรพกาลไหลเวียนสู่รอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งมันทำให้ชิงสุยรู้สึกประหลาดใจมากหลังจากกลืนยาเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์ความแข็งแกร่งของเส้นเลือดจุดตันเถียน และอวัยวะต่างๆก็เปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจถึงแม้ร่างกายของเขาจะกลับมาสู่สภาพปกติแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าร่างกายของเขามีศักยภาพและเขายังคงได้รับผลประโยชน์จำนวนมากหลังจากที่เขากลับมาสู่ภาวะปกติ พลังทางร่างกายของเขาในตอนนี้มีมากถึงสิบแปดล้านจิน ย่างก้าวอำพรางเมฆพัฒนาขึ้นดังนั้นความเร็วของชิงสุยก็จะเพิ่มขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งนั่นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วของเขา ชิงสุยใช้ย่างก้าวอำพรางเมฆภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะเขารู้สึกมีความสุขกับความเร็วที่เพิ่มขึ้นมันทำให้ชิงสุยมีความสุขการเพิ่มความเร็วจะส่งผลให้พละกำลังเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้ เช่นเดียวกับชายที่ชื่อไปกุ้ยจากนิกายเทวโลกพลังของเขานั้นไม่แข็งแกร่งเป็นพิเศษแต่ด้วยความเร็วสูงของเขามันจึงเป็นเรื่องยากที่จะรับมือกับเขาถ้าเขามีศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ เขาก็จะเป็นคนที่ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้สองชั่วโมงผ่านไปชิงสุยหยุดลงแก่นแท้แห่งลมปราณจักรพรรดิชิงสุยมีความตื่นเต้นและเร่าร้อนเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ยาชนิดนี้อาจถือได้ว่าเทียบเคียงกับสวรรค์ หลังจากที่ลังเลใจบางอย่างชิงสุยก็ตัดสินใจที่จะใช้มันเพื่อที่เขาจะได้มีพลังป้องกันมากขึ้น ชิงสุยเปิดขวดลายครามออกและพบว่ามียาเม็ดสีเทาขนาดเท่าองุ่นเพียงเม็ดเดียว มันมีสีของเปลวเพลิงมันเงาและโปร่งใส แต่ก็มีสีเทานิดหน่อยไม่สามารถอธิบายกลิ่นของมันได้ แต่มีไอเย็นออกมาจากยาชิงสุยลังเลอีกครั้งจากนั้นเขาก็กลืนมันลงไปยาเม็ดละลายในปากของชิงสุย ในขณะที่เขากลืนกินผ่านลำคอของเขายาก็แทรกซึมไปถึงจุดตันเถียน ไอเย็นกระจายอย่างรวดเร็วไปในร่างกายของเขา กลิ่นหอมพวยพุ่งออกมาในขณะที่มันละลายกระจายไปในทุกทิศทาง ไม่นานหลังจากนั้นจุดตันเถียนของเขาก็เร่าร้อนและร่างกายรู้สึกเหมือนจะระเบิด จากนั้นพลังอันยิ่งใหญ่ก็ถาโถมลงมาจากจุดไปหุ้ยบนศีรษะตรงไปยังจุดตันเถียนของเขา รัศมีพลังสีม่วงเกิดขึ้นในจุดตันเถียนของเขาและเริ่มหมุนวนด้วยพลังจากเคล็ดเสริมกายาบรรพกาล ร่องรอยบางส่วนของพลังสีม่วงวิ่งผ่านเส้นลมปราณอย่างรวดเร็ว มันไม่เพียงแต่ทำให้ชิงสุยรู้สึกมั่นใจมากขึ้นแต่มันยังเต็มไปด้วยพลังงาน ดังนั้นนี่คือลมปราณจักรพรรดิ ชิงสุยรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคำรามเล็กๆจากภายในร่างกายและความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มมากขึ้น เพิ่มพลังทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะกำราบพลังของฝ่ายตรงข้ามลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ก็คือคุณสมบัติของลมปราณจักรพรรดิ ลมปราณจักรพรรดิชิงสุยสึกถึงรัศมีหนึ่งร้อยเมตรรอบตัวเองเขารู้สึกถึงการกำราบอย่างเห็นได้ชัดเช่นเดียวกับกลิ่นอายของราชินีหมาป่าสีเงินเขาเดี่ยวนี่เป็นสิ่งที่มีพลังอำนาจมากที่สุด ซึ่งแตกต่างจากเคล็ดวิชาล่าสังหารที่ชิงสุยเคยมีลมปราณจักรพรรดิไม่สามารถลบล้างได้ด้วยทักษะหรือเทคนิคใดๆความสามารถเช่นนี้คือส่วนที่ดีที่สุด ชิงสุยตัดสินใจที่จะออกเดินทางในขณะนี้เพื่อให้เวลาในดินแดนเหลืออีกครึ่งสัปดาห์ เขาจะเก็บมันไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินในอนาคต ชิงสุยรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับการตัดสินใจที่จะออกมา ฝนเทลงมาอย่างหนักข้างนอกและเสื้อผ้าของชิงสุยก็เปียกโชกหลังจากยืนอยู่เพียงชั่วครู่เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้สัมผัสกับสายฝน ข้าจะยอมเปียกโชกสักวัน มันทำให้ชิงสุยได้รับความชุ่มชื่นให้กับร่างกายของเขา แสงจันทร์ปกคลุมด้วยเมฆมืดสนิทและแทบจะไม่สามารถเปิดตาได้ในสภาพที่ฝนตกหนักชิงสุยไม่ได้เรียกวิหกเพลิงหรือคชสารวิเชียรไพบูลย์ แต่เขาค่อยๆเดินออกจากหุบเหวหมาป่าเพียงคนเดียว ชิงสุยไม่พบอะไรระหว่างทางซึ่งเขาได้เห็นเมื่อมาถึง ชิงสุยงงงวยเล็กน้อยในตอนนี้ตอนแรกเขามาที่นี่เพื่อตามหาหุบเขาแห่งเทพธิดาในแผนที่สมบัติแรก แต่เขาได้บังเอิญไปพบเข้ากับสมบัติที่สอง ชิงสุยได้แต่อุทานด้วยความประหลาดใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขายืนอยู่บนยอดภูเขาและได้ยินเสียงธรรมชาติ ชิงสุยมองดูน้ำที่ตกลงมาเหมือนน้ำท่วม นั่นคือน้ำท่วมเฉียบพลัน มันไม่ได้ผิดปกติที่มีน้ำท่วมฉับพลันในช่วงฝนตกหนักหุบเขาหลายแห่งมักจะถูกน้ำท่วมและสัตว์อสูรก็โห่ร้องขึ้นมาเมื่อพวกเขาพยายามหลบหนีจากน้ำ ทุกๆที่เต็มไปด้วยเสียงของฝนที่ตกลงมาบนพื้นดินและต้นไม้ สายฟ้าฟาดขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ชิงสุยหลบไปอย่างรวดเร็วเขายืนอยู่บนยอดภูเขาเขาใช้ย่างก้าวอำพรางเมฆและวิ่งตรงไปที่ตีนเขาไม่ว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ชิงสุยก็ไม่เคยต้องการต่อสู้กับฟ้าผ่า ชิงสุยวิ่งไปที่ด้านในของเทือกเขาผลบุพชาติ เช่นเดียวกับที่ชิงสุยกำลังคิดถึงที่พักพิง เขาพบถ้ำที่อยู่ไม่ไกลจากหน้าเขาเพราะความมืดไม่สามารถปิดกั้นสายตาของ ชิงสุยได้เขาตัดสินใจที่จะใช้ถ้ำเป็นที่กำบังจากฝน ถึงแม้เขาจะแข็งแกร่งแต่ชิงสุยก็ยังต้องระวัง ใครๆรู้ว่าถ้ำมักจะเป็นรังของสัตว์อสูร ชิงสุยรู้ดีว่าเขาต้องมีสมาธิ ทันใดนั้นมีเสียงร้องดังขึ้นเรียกร้องมาจากในถ้ำด้านขวา สัตว์อสูร สัตว์อสูรระดับปราณเทวกษัตริย์ขั้นสูงสุด การรับรู้ทางจิตวิญญาณของชิงสุยนั้นแข็งแกร่งมาก ซึ่งทำให้เขารู้สึกถึงพลังของสัตว์อสูรได้อย่างรวดเร็ว มันแข็งแกร่งมาก ชิงสุยตัวแข็งทื่ออยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะตรวจสอบ ชิงสุยเตรียมตัวและระมัดระวัง เขาไหลเวียนเคล็ดวิชาทั้งหมดของเขา ชิงสุยชุดสวมเกราะและโล่ทองอินทนิลศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยกระบี่ดารายุทธคาดไว้ในมือ นอกจากนั้นแล้วเขายังได้ใช้เครื่องรางชนิดต่างๆเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง พลังของชิงสุยเกือบจะถึงระดับเก้า อาณาจักรแล้วในตอนนี้ เมื่อมั่นใจแล้วชิงสุยจึงเดินเข้าไปในถ้ำอีกครั้ง ในขณะที่ชิงสุยก้าวเข้าไปในถ้ำเขารู้ว่าเขาเข้าใจผิดชิงสุยรู้สึกถึงจิตวิญญาณสองดวงและหนึ่งในนั้นเป็นมนุษย์มนุษย์ นี่เป็นเวลาเที่ยงคืนเขาจะเจอคนในเทือกเขาผลบุพชาติได้อย่างไร ชิงสุยรู้สึกสั่นสะท้านไปถึงกระดูกสันหลังของเขา เขาไม่กลัวผีแม้ว่าจะมีอยู่ก็ตาม ชิงสุยมักรู้สึกว่าผู้คนมักคุกคามมากกว่าผี หากคนผู้นั้นกล้าที่จะมาที่เทือกเขาผลบุพชาติ คนผู้นั้นก็ต้องแข็งแกร่งพอสมควร เมื่อชิงสุยตกใจครู่หนึ่งกระบี่พุ่งเข้ามาหาเขาในความมืดแต่กระบี่นั้นไม่ได้รวดเร็วมากนักหยุดชิงสุยตะโกนออกมาและใช้ลมปราณจักรพรรดิพยัคฆ์ตะบกถูกใช้ออกไปทันทีและตกลงไปบนกระบี่ สิ่งที่แปลกใจชิงสุยคือการที่เขาประสบความสำเร็จในการตบกระบี่ออกไป เมื่อเขาต้องการที่จะเผด็จศึกด้วยกรงเล็บพยัคฆาฉีกกระชากเขาก็เห็นคนที่ทำร้ายเขาผู้หญิง แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ภาพที่รวดเร็ว แต่ชิงสุยก็ยังสามารถระบุได้ ชิงสุยหันไปทางกระเรียนที่กำลังวิ่งมาหาเขา กระเรียนหิมะกรงและพยัคฆาฉีกกระชากที่ชิงสุยวางแผนที่จะใช้กลับเปลี่ยนเป็นเพลงหมัดวานอน เขากระแทกเข้าใส่กระเรียนที่พุ่งเข้ามา กระเรียนหิมะถอยกลับไปด้วยความเจ็บปวดเพราะพลังของเพลงหมัด ถ้าไม่หยุดข้าอาจจะต้องลงมือฆ่ามัน เจ้าไม่มีทางออกไปข้างนอกได้ ชิงสุยกระซิบเป็นเจ้านั่นเอง เสียงเย็นชาทำให้ฟังแล้วรู้สึกหนาวเย็น มันจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นถ้าเจ้าจำข้าได้ ข้าจะอยู่ที่นี่เพื่อหลบฝน ชิงสุยเกือบจะตัวแข็งด้วยน้ำเสียงดังกล่าว หญิงสาวสวมชุดคลุมและหมวกไม้ไผ่ปิดบังใบหน้าของเธอ เรือนร่างกายอันยอดเยี่ยมของเธอทำให้ผู้พบเห็นต้องเกิดจินตนาการ อย่างไรก็ตามชิงสุยรู้ว่าเธอเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็ง ซึ่งมันทำให้เขาต้องการที่จะจากไปทันทีเมื่อเขาได้ยินเสียงเธอ หญิงสาวที่มีน้ำเสียงเย็นชาเป็นอะไรที่ชิงสุยรับมือได้ยาก เธอช่างน่าดึงดูดใจ แต่ชิงสุยไม่รู้สึกว่าเขามีโชคมากพอที่จะเป็นคู่กับเธอ มันคงจะยากลำบากถ้าเขาพยายามที่จะจับมือหญิงสาวคนนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ